อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok พี ซี นะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ติดเอาไว้นานมากแล้วนะครับที่ผมจะมาทำ macro ให้ดูนะครับผมและ macro ที่ผมจะเอามาทำในวันนี้เป็น macro ของ FANTECH นะครับผมยังไงก่อนอื่นเลยนะครับผมผมก็ฝากสปอนเซอร์ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับสามเจ้านะครับผมสำหรับสปอนเซอร์ของผม นึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับผมต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อม เติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับต้องเติมเกมถูกที่สุดในไทยมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund นะครับสนใจเติมเงินเกมไหนแพ็คไหนนะครับกดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมยิงปลานะครับเกมไก่กระโดดเกมตีตุ่นนะครับเกมมากมายเลยนะครับผมต้องที่นี่เลยนะครับผม ไลน์ at LSMKING นะครับผมครบจบทุกเกมนะครับผมเล่นง่ายๆได้เงินไปใช้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเมาส์วันนี้ที่ผมจะเอามาทำการทำ macro ให้ดูนะครับก็คือเมาส์ FANTECH นะครับผม เอ็กซ์ สิบห้า Phantom นะครับผมซึ่ง มีหลายคนถามว่า macro เกมนี้ผิดไหมตอบเลยว่าไม่ผิดนะครับผมแต่มีเงื่อนไขว่า จี เอ็ม เขาบอกมาว่าต้อง macro แล้วอยู่หน้าจอนะครับผมแต่ผมคิดว่ามันก็อาจจะอะลุ่มอล่วยได้ถ้าเกิดว่าบางทีคุณอยู่ในปาร์ตี้ใหญ่แล้วแบบว่า ปวดเยี่ยวปวดอะไรแป๊บนึงอย่างเงี้ยแล้วซึ่งอาอาชีพของคุณมันเป็นอาชีพที่แบบว่าสำคัญมากนะครับคุณไม่สามารถไปไหนได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวเนี่ยคุณก็ทำการเปิด macro ได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่ามึงหายไปทั้งคืนนะอันนี้ถ้าโดนแบนก็แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่คนเออผมก็ไม่เกี่ยว <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าผมจะต้องสอนนะครับมันต้องทำเป็นแบบสะท้อนหน้าจออีกแบบหนึ่งนะครับผมโอเคไปนะครับโอเคนะครับน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือหน้าตาของโปรแกรมนะครับผม FANTECH ของผมนะครับก็คือ เอ็กซ์ สิบห้า นะครับผมอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ Phantom นั่นแหละครับผมโอเคพอเราเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดคือสามโหมดนะครับมีให้คุณเลือกนะครับหน้าแรกเนี่ยคือหน้าที่คุณจะต้องเอา macro ที่คุณทำไว้เรียบร้อยแล้วมาใส่หน้าที่สองเนี่ยคือหน้าที่คุณต้อง set macro นะครับและหน้าสุดท้ายเนี่ยนะครับผม ก็คือหน้าเอาไว้ปรับแสงสีเสียงนะครับผมแล้วแต่คุณวันนี้นะครับเรามาสอน macro อะไรดีผมมาสอนเกี่ยวกับตัวของผมก่อนแล้วกันนะของแอดแล้วกันมีหลายคนขอเข้ามานะครับก็คือผมจะสอนเอ่อ rolling cutter ผมจะสอนปั๊มยา นะครับผมและผมจะสอนกิมทูธแล้วกันนะครับประมาณสาม skill นี้แล้วกันแล้ว wing ด้วยอีกอันนึงก็ได้ครับผมแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมสอน skill อื่นๆหรืออาชีพอื่นๆถ้าผมมีและผมทำได้นะครับกดไลค์คลิปนี้ให้มันเกินสองร้อยไลค์ขึ้นไปนะครับง่ายๆอยู่แล้วไม่มีอะไรยากนะครับโอเคเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับดูที่หน้าจอผมก่อนเลยนะครับหน้าจอเกมเอาไว้ก่อนเราต้องรู้ก่อนว่า skill ที่เราจะใช้เนี่ยเราเอาไว้ปุ่มไหน ผมจะตั้งปั๊มยานะครับก็คือ เอฟ หนึ่ง นะครับทีนี้นะครับเราก็ทำการตั้งก่อนเลยเราดูที่ปั๊มยาก่อนเลยนะครับเราก็พิมพ์ตรงนี้ครับตรงที่ชื่อคำว่า name ข้างบนครับพิมพ์เลยครับคำว่าปั๊มนะครับแล้วคุณก็กด new นะครับพอกด new ลงมาปุ๊บเนี่ยนะครับหน้าต่างเนี่ยมันก็จะลงมาตรงนี้ต่อไปนะครับเราจะทำการ set macro นะครับเราจะให้มันกด เอฟ หนึ่ง ใช่ไหมครับเราต้องกดที่คำว่า record นะครับพอ record แล้วถึงจะกดปุ่มนะอ่ะกด record ปุ๊บ เนี่ยตอนเนี้ยกด เอฟ หนึ่ง เลยครับผมแล้วก็กด stop นะครับแค่นี้เนี่ยเราก็จะได้มาโครมาแล้วนะครับก็คือการกดปั๊มยานะครับส่วนตรงนี้เนี่ย เอ็ม เอส เนี่ยคือ millisec นะครับก็คือหมายความว่าคุณต้องการจะให้มันกดไวแค่ไหนนะครับผมแนะนำเอาไว้นะครับไม่ต้องต่ำมากเกินไปหรอกครับเพราะยังไงแม่งก็เร็วตั้งแค่สามสิบ millisec พอนะครับและตรงนี้นะครับจะเป็นโหมดนะครับผมข้างล่างนะครับผม เป็นแบบกดค้างมันทำงานปล่อยหยุดทำงานนะครับผมและอันล่างนี้นะครับผมก็คือแบบกดคลิกเข้าไปครั้งเดียวและมันจะทำงาน ตลอดเลยค้างเลยอ่ะเอาง่ายๆนะครับผมก็คือสมมุติว่าผมติ๊กอันนี้ใช่ไหมผมตั้งต้องการให้มันกดยาสักหนึ่งหมื่นเอ่อหนึ่งหมื่นขวด อย่างเงี้ยนะครับผมแล้วผมก็กดเลย save นะครับแล้วผมก็กด apply นะครับมันก็จะกดพอเรากดคลิกปุ๊บเนี่ยเอ๊ะผมไม่มียามาลองไว้เดี๋ยวนะ ถ้าจะรัวยาอันนี้ก็เปลืองอ่ะนะครับผม เออเปลืองว่ะ ทำไงดีอ่ะ เอองั้นเอางี้นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูใหม่ เอาตัวนี้แล้วกัน พอขา อันนี้คือผมจะสอนมาโครปั๊มยาก่อนเลยนะให้ดูแบบสองโหมดนะครับแบบโหมดแบบปั๊มรัวๆนะครับกับโหมดแบบแน่อันนี้ผมมีเลสนะครับผม โอเคนะครับเราไปค่อยๆนะครับจะได้เข้าใจนะครับผมเนี่ยนะครับผมไว้ เอฟ หนึ่ง นะครับตอนนี้ผมตั้งมาโครแล้วนะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับแล้วก็กดให้กด หนึ่งหมื่น ครั้งนะครับผมแล้วกด apply ไปทีนี้สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณกลับมาหน้าแรกคุณจะเอา มาโครชุดเมื่อกี้เนี้ยนะครับที่กด เอฟ หนึ่ง ใส่ปุ่มไหนในเมาส์ของคุณเนี่ยและนี่ก็คือในเมาส์นะครับผมเออทีนี้ผมต้องการจะให้ใส่ตรงไหนอ่ะอันเนี้ยมันมีตั้งแต่เลขเจ็ดเห็นไหมครับมันจะมีจุดสีน้ำเงินโผล่ขึ้นมาเลขหกเห็นไหมห้า สี่สามสองหนึ่งนะครับผมจะเอาใส่ไว้ที่ปุ่ม อ่างั้นเอาผมใส่นี่แล้วกันปุ่ม mouse scroll แล้วกันนะครับอ่าแล้วผมก็เลื่อนลงมาที่มาโครแล้วกดคลิกที่คำว่าปั๊มนะครับแล้วกด apply นะครับแค่นี้แหละนะครับผมดูนะครับอันนี้คือผมตั้งแบบว่ากดครั้งเดียวนะมันจะทำงานตลอดหมื่นครั้งแล้วถึงหยุดนะครับผมอ่ะ ลองดูนะครับ นี่ปุ่มนี้เห็นป่ะน่าจะใช่นะครับกดเลย ปั๊บ อุ้ยกดผิดหน้าไอชิบหายเดี๋ยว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  เอาใหม่เอาใหม่ ลืมลืมลืม <laughs> ต้องเข้ามาที่หน้าจอก่อนนะครับผมแล้วก็กดครับ ปักเห็นไหมครับเนี่ยผมปล่อยแล้วนะดูดิ เห็นนะเห็นนะเห็นนะดูดิเห็นยายัง อ่าแล้วให้ผมกดอีกครั้งหนึ่ง มันจะหยุดนะครับผมอันนี้คือฟังก์ชัน กดครั้งเดียวมันทำงานยาวๆเลยนะครับผมแล้วพอกดอีกครั้งหนึ่งคือหยุดต่อมานะครับผมต่อมานะครับเรามาดูใหม่นะครับผมถ้าเกิดว่าดูตรงนี้นะครับนี่คือผมกลับมาหน้าสองแล้วนะถ้าผมติ๊กข้างบนนี้นะครับผมนี่นะครับผมก็คือแบบกดค้างไว้เนี่ยมันจะมันจะทำงานตลอดเลยพอเราปล่อยมันจะหยุดทำงานนะครับผมกด apply ทุกครั้งเราต้องทำการ apply ใหม่นะครับว่าเราเปลี่ยนโหมดหรือเปลี่ยนฟังก์ชันทีนี้พอเรากลับมาหน้านี้เรากด apply อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เรามาดูในเกมนะ ถ้าผมกดครั้งหนึ่งนะครับ ปึ๊บ เห็นป่ะ มันก็จะหยุดเลยถูกป่ะเพราะว่าผมปล่อยไง เนี่ยผมกดแล้วปล่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมกดค้างเอาไว้ดูนะ เห็นนะ อ่าเห็นไหมเข้าใจแล้วหรือยังว่า อันนี้คือโปรแกรมของ Mouse FANTECH ใครไม่มีไปหาซื้อซะราคาไม่แพงแถมประกันสองปีด้วยนะครับผมต่อมานะครับหวังว่าจะเข้าใจแล้วนะครับสำหรับสองโหมดนี้นะครับก็คือโหมดแบบค้างทำงานปล่อยหยุดทำงานกับโหมดแบบให้กดเป็นจำนวนครั้งนะครับผมติ๊กข้างล่างนี้แล้วก็ใส่เลยมึงให้มันกดสองสามหมื่นที มึงก็กด สามหมื่น แล้วมึงก็กด apply นะครับผมแค่นั้นเอง ง่ายๆนะครับต่อมานะครับผมก็จบไปนะครับสำหรับวิธีการเซตไอ้ตรงนี้นะครับผมสอนแล้วนะว่าสองโหมดนี้ทำยังไงต่อมาเรามาดู skill อื่นกันบ้างนะครับเราต้องกลับไปที่ add ครับผม เราจะให้มันใช้อะไรครับ อ่าเริ่มที่ rolling cutter แล้วกันนะครับผม rolling cutter อยู่เลขไหนครับสำหรับตรงนี้เนี่ยกด เอฟ สิบสอง นะครับผมตึ๊ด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 เห็นไหมนึกออกบ้างสมมติว่าบางคนไม่รู้ไงบางคนไม่เป็นว่าเฮ้ยต้องทำยังไงได้กี่หน้าวะพี่อ่ะนะครับ rolling cutter ผมตั้งไว้ที่เลขสี่บางคนบอกว่าแถวสองเนี่ยไม่มีอีกไม่มีคีย์ลัดถามว่าทำยังไงกด อี เอส ซี หนึ่งครั้งครับแล้วก็ตั้งที่ตั้งค่าปุ่มเห็นไหมครับเนี่ย ไอ เอฟ หนึ่ง เนี่ยถึง เอฟ เก้า เนี่ยนี่ครับผมว่า หนึ่งขีดหนึ่ง ถึง หนึ่งขีดเก้า ครับผมอยู่ในบาร์แรกนะครับผมต่อมาอันที่สองครับหนึ่งถึงเก้าเห็นไหมครับผมตั้งเอาไว้หนึ่งถึงเก้านะครับและตรงนี้เนี่ยนะครับคุณสามารถตั้งได้หมดเลยวิธีการตั้งถามว่าทำยังไงนะครับคุณแค่คลิกเข้าไปครับผมเนี่ยคลิกเข้าไปสมมุติว่าคุณต้องการจะให้ปุ่ม สามขีดสี่ นะครับก็คือมีดคาบอันนี้นะครับผมต้องการจะให้กดอะไรแล้วมันมันเป็นอ่ะกดอะไรแล้วเปลี่ยน เอ่อกด P แล้วกันนะครับแล้วคุณก็กดโอเค เนี่ย ทีนี้คุณดูนะถ้าผมกด P ปุ๊บอะ ปาบเห็นไหมครับมีดคาบเข้าปากผมไปแล้วเห็นไหมเออมีดคาบเข้าปากไปแล้วนะครับผม เออ แล้วก็เอ้ยอันนี้มันของเพื่อนผมนี่ว่าผมเรือไปคืนมันว่ะเออเดี๋ยวค่อยเอาไปคืนมันนะครับ อ่ะเอาง่ายๆนะครับนึกออกยังนี่คือวิธีการตั้งคีย์ลัดนะครับก็คือจบไปนะครับในนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า สอนไว้ให้ครบหมดแล้วนะครับผมไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วจะเอาออกไงวะเนี่ย เอ่อ ตั้งแม่งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับผม จบไปนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูที่ rolling cutter นะครับ ผมเอาไว้ที่เลขสี่นะครับ วิธีการ set macro นะครับ ตั้งชื่อก่อนเลยครับ ปั่น ปั่น อันนี้คือตั้งเลยว่าปั่นนะครับ กด new นะครับ พอ new เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วเราจะทำไงต่อครับ กด record ครับ เลขสี่ใช่ไหมครับ กด record แล้วกดเลขสี่ปุ๊บ แล้วก็กด stop นะครับ มันก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ ให้ตั้ง millisec เอาไว้ที่สักประมาณ ยี่สิบ แล้วกัน อ่ะ อันนี้เอา ยี่สิบ แล้วกันอยากไวหน่อยนะครับ รัวๆรัวๆขอทีๆนะครับ พอทีๆเสร็จแล้วก็ตั้งโหมดด้วยนะครับ ว่าเราจะใช้แบบกดค้างทำงาน แล้วก็ปล่อยหยุดทำงาน แล้วกดที่คำว่า save apply นะครับผมทีนี้มาคุณอยากจะเอาท่า rolling cutter ไว้ปุ่มไหน ผมเอาไว้เลขห้านะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ ก็คือไว้ที่ปุ่ม back นะครับ เนี่ย เห็นไหม แล้วก็กดที่ macro แล้วก็เลือกที่ปั่นนะครับผม apply ทีนี้นะครับ คุณเข้ามาที่หน้าจอครับ แล้วคุณก็กดปุ่มนี้ครับ เห็นไหมเนี่ย ปุ่มข้างนี้นะครับผม เนี่ย เนี่ย นะครับ กดค้างไว้ ไอ้เหี้ยขี่หมาอยู่ ลืม นะครับ ลงจากหมามา กดค้างไว้ เห็นไหม เออ แค่นี้เอง กดค้างหยุดทำงาน กดปล่อยหยุดทำงาน เห็นปะ เนี่ย ถ้าผมปล่อยก็คือหยุดเลย เห็นไหม แค่นี้เอง นะครับ ง่ายๆ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการอยากจะให้แม่งปั่นรัวเลยพี่ ปั่นรัวยันชาติหน้า ทำไง กดติ๊กตรงนี้ครับ แล้วตั้งจำนวนชุด คุณต้องการให้มันปั่นกี่ครั้ง หนึ่งร้อยครั้ง ใส่จำนวนตัวเลขเข้าไปนะครับผม แล้วมากด apply หน้านี้ นะครับ ดูนะ ทีนี้ผมกดครั้งเดียวแม่งจะกดไปหนึ่งร้อยครั้งอ่ะ เนี่ย ปั๊บ เห็นนะ เห็นนะ ดูนะ ชัดๆเลยนะ มันจะครบหนึ่งร้อยมันถึงจะหยุดอ่ะ เออ แค่นี้เอง พอ ปึ๊บ เนี่ย กดครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะหยุดนะครับผม ครั้งหนึ่งทำงาน ปล่อยหยุดทำงาน โอเค จบไปนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้ผมจะไม่สอนแล้วนะ ว่าระหว่างสองฟังก์ชันนี้มันต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ก็คือจบไปนะครับ skill Rolling Cutter นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เนี่ย เห็นไหม เออ Rolling Cutter ปั่นเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับ เอ จี ไอ ด้วยนะครับ บางบางคนไม่เข้าใจนะครับ ต้องมี เอ จี ไอ ด้วยนะครับ มียาเร่ง มี เอ จี ไอ กดให้ครบครับ มันจะปั่นเร็วขึ้นนะครับผมแค่นั้นเอง ต่อมานะครับ เอาอะไรอีกอะปั๊มเลือดแล้วกันนะครับผมเอาปั๊มเลือดทำไปแล้วนะครับ ปั๊มเลือดทำไปแล้ว ต่อไปเอา Grim Tooth แล้วกัน เอฟ สอง นะครับ พี่ เอฟ สอง ทำยังไง Grim Tooth จะไม่เหมือนเดิมแล้ว Grim Tooth เนี่ยเวลาเรากดเข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเป้าเห็นนะ เห็นนะ เรากดยังไงให้ตายมันก็ไม่ทำงานถูกว่าเราต้องคลิกด้วย อ่า ทีนี้เริ่มยากขึ้นมาแล้ว เรามาดูกันครับผม skill Grim พิมพ์ไปเลยว่า Grim นะครับ แล้วกดที่คำว่า new นะครับ พอกดที่คำว่า new เสร็จแล้วเนี่ย ทีนี้คุณทำยังไง คุณที่กดที่ record ครับ ให้คุณทำการบันทึกปุ่มนี้เข้าไปก่อน เอฟ สอง นะครับ กดเลยครับ record ปุ๊บ แล้วกด เอฟ สอง หนึ่งครั้งแล้ว stop ปิดนะครับ ทีนี้พอ stop ปิดแล้วทีนี้ทำไงต่อล่ะพี่ มันจะ add คลิกซ้ายคลิกขวายังไงวะ ถ้าเกิดว่าเราจะทำการใช้ skill นี้นะครับ มันจะต้อง คลิป เอฟ สอง ใช่ไหมแล้วก็กดคลิกซ้ายถูกป่ะมันถึงจะทำงานดังนั้นมีวิธีครับผมสำหรับใครที่ไม่เข้าใจและไม่รู้ ดูเลยนะครับผมชัดๆนะครับในคลิปนี้นะครับไปนะครับให้เราคลิกขวานะครับคลิกขวาที่ตรง เอฟ สอง ดูคุณดูเวลามันกดลูกศรเนี่ยมันจะกดลงใช่ไหมครับ แล้วก็ปล่อยขึ้นถูกไหมมันเหมือนกับว่าเราเอาง่ายๆเลยเรากดปุ่มลงไปอ่ะเรากดลงแล้วเราต้องปล่อยออกถูกป่ะดังนั้นลูกศรเนี่ยมันต้องเป็นลงแล้วขึ้นนะครับแล้วตรงกลางเนี่ยก็คือ millisec ของปุ่มนั้นความไวในการกดอ่ะนะครับผมอ่าผมแนะนำว่าให้ตั้งไว้ที่ อ่ายี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบอยู่แค่นี้นะครับเร็วๆเลยต่อมาเราจะ add ปุ่มคลิกซ้ายแล้วนะครับให้เราคลิกขวาตรงนี้ครับแล้วกด add backward นะครับก็คือข้างล่างนะครับแล้วก็เอาคลิกซ้าย bottom นะครับและเราก็เอาเอ่อเอา down เอา down ขึ้นเออเอา up ขึ้นก่อน เอา up ขึ้นก่อนนะครับผมปึ๊บเห็นไหมครับมันจะเป็นขึ้นแล้วเห็นไหม อ่าอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่ามันเป็นปล่อยอย่างเดียวดังนั้นเราต้องกดคลิกให้มันเป็นแถบสีฟ้าเนี่ยตรง เอฟ สอง เหมือนเดิมแล้วเราก็กดเหมือนเดิมครับ add backward นะครับแล้วก็ right bottom นะครับเอ่อเออ left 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 bottom นะครับแล้วก็กดที่คำว่า down นะครับผมเห็นไหม ทีนี้ก็จบแล้วถูกป่ะมันจะเป็นปุ่มเนี้ยคลิกซ้ายเนี่ยคลิกแล้วปล่อยขึ้นมาแล้วนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยคือ millisec ระหว่างก็คือหมายความว่าระหว่าง เอฟ สอง กับ คลิกซ้ายเนี่ยคุณต้องการจะให้มันห่างแค่ไหนผมแนะนำว่าให้เอาไว้ที่สิบนะครับผมอ่าแล้วก็อันนี้เนี่ยไว้ยี่สิบห้านะครับผมปึ๊บนะครับนี่คืออันนี้คือ millisec ของปุ่ม เอฟ สอง อันนี้คือ millisec ของคลิกซ้ายส่วนตรงกลางนี้คือนะครับระหว่าง เอฟ สอง ไปคลิกซ้ายให้ไวแค่ไหนนะครับผมโอเคแล้วผมก็จะใช้โหมดกดค้าง นะครับทำงานปล่อยหยุดทำงาน Save Apply นะครับผมนี่ผมสอนแบบเหมือนจับมือทำเลยนะเออแบบเหมือนจับมือทำเลยนะครับผมทีนี้ผมต้องการจะเอา skill อันนี้ไว้ไหนดีเอาไว้เลขสี่แล้วกันอ่ะไว้เลขสี่ กดที่เลขสี่นะครับตรงนี้นะครับผม forward นะครับผมแล้วเข้าที่ macro แล้วคำที่เราเลือกคำว่า กิม นะครับแล้วกด apply ทีนี้มึงมาดูครับ ปึ๊บนะครับพอเรามุดดินนะครับผม ปกติแล้วเรามุดดินแล้วเราต้องอย่างนี้ถูกป่ะอันนี้คือกดคีย์บอร์ดนะ ถูกป่ะอ่าอันนี้คือกดคีย์บอร์ดนะ อ่าแต่ทีนี้นะครับอันนี้เราจะใช้ macro นะ มุดดินไว้นะครับผมปึ๊บแล้วเราก็กดนะครับเราเอาปุ่มนี้ตั้งเอาไว้นะครับผม ปึ๊บ อ้าวหายไม่ตรงเอาใหม่ต้องให้ตรงก่อน ลืมไปเพราะว่าถ้าเราเล่นอันนี้ต้องตรงนะครับผมนี่นะครับกดปุ่มนี้ครับ เห็นนะ เออ พอปล่อยก็หยุด แค่นี้เอง นะครับผมเห็นนะ พอปล่อยก็หยุดนะครับ และบอกเลยว่าบางตัวนะครับ เมาส์ macro บางตัวหรือบางรุ่นเนี่ย เอ่ออาจจะโดนยี่ห้อไม่ดีนะครับ เวลาคุณปล่อยมันไม่ปล่อยเลย มันจะยังต่อ มันจะยังทำงานต่อจึ๊ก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 ต่อ ซึ่งอันนั้นคือเป็น macro ที่ไม่ดีนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมสอนแบบครบถ้วนแล้วนะครับผมอ่า ก่อนที่จะจากกันไปผมสอนวิธีการเซฟแล้วกันนะครับ เราสามารถ เพราะเวลาเราปิดคอมเปิดใหม่มาเนี่ย พวกสิ่งที่เราเซตทั้งหมดเนี่ยมันจะหายไปนะครับ ดังนั้นเราต้องเซฟเก็บเอาไว้นะครับผมนี่นะครับ ถามว่าทำยังไงพี่นะครับ กด delete ออกไปให้หมดเลย เอ้า โอ้ยเหี้ยกดผิดไม่เป็นไรอ่ะเหลืออันเดียวก็ได้นะครับผมเหลือคำว่าปั๊มอันเดียวนะครับ ถามว่าเราจะเซฟยังไงอ่ะพี่เรากดที่ เอ่อ export นะครับ กดที่ export เลยครับผมแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเลยว่าเอ่อ NgorCH นะครับ พิมพ์ว่าเงาะ channel แล้วกันนะครับผมปุ๊บพอเรากดเซฟปุ๊บเขาก็จะให้เราเลือกนะครับว่าไปไว้ที่ไหนนะครับ ซึ่งผมอันนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปไว้หน้าจอเลยปุ๊บ นะครับ พอไว้หน้าจอเสร็จอันนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้แหละคือ macro ที่เราเซฟเอาไว้นะครับ ไม่เชื่อว่าทำยังไงเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ ผมจะเอาอันนี้นะครับ อ่ากด import นะครับ เมื่อกี้ export ก็คือสร้าง import ก็คือเอาเข้ามานะครับ แล้วเราก็ไปที่ที่เราอยู่ desktop นะครับ แล้วเราเห็นไหมเนี่ยเงาะ channel นะครับ ที่เราตั้งเมื่อกี้ดูนะครับ ในโปรแกรมไม่มีอะไรนะครับ มีแค่ดับเบิลคลิกนะครับ พอเรากดอันนี้โหลดเข้าไปปุ๊บ Open เห็นไหมครับ มาเลยนะครับ ที่เราเซตเอาไว้เห็นไหมครับ เนี่ยปั๊มนะครับ เอฟ หนึ่ง เห็นป่ะเออไม่ว่าคุณจะเซตอะไรทั้งหมดนะครับ คุณกด Export ไว้ แล้วคุณก็ Import ดึงมาใช้ได้เลยนะครับ เนี่ย อันนี้คือตัว macro นะครับ ที่เซฟเอาไว้แล้ว คุณอยากจะใช้ตอนไหนวันไหนก็แล้วแต่คุณ หรือคุณจะพกใส่แฟลชไดรฟ์ไปด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเมาส์บางตัวที่มันมีแพงกว่านี้นะครับ เขาก็จะมีสามารถเเก็บความจำในตัวได้ ของ FANTECH ก็มีเช่นกันนะครับ ของผมก็มี แต่เพียงแต่ว่าตัวนี้ยังไม่พังนะครับ บอกเลยว่าทนนะครับ ผมใช้มาเนี่ยปีกว่า สอง ปีแล้วนะครับ จะ สอง ปียังไม่พัง แม้แต่คีย์บอร์ดตัวแรกที่เขาให้มาเนี่ย ผมยังใช้อยู่ทุกวันนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นตัวแรกเลยครับ ตัวนี้ Mechanical นะครับผมอ่า บอกเลยว่าของเขาดีจริงนะครับ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอฝากไว้เท่านี้แล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับ ผมเงาะ Channel นะครับ ก็ตอนนี้ก็เล่น อาร์ โอ พี ซี อยู่นะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกัน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ